สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ร้านอุดมทรัพย์เสาปูนคอนกรีตสิทธิบัตรนะครับผมวันนี้จะให้มาดูนะครับเสาสิทธิบัตรเสาที่สามารถเดินระบบไฟฟ้าได้นะครับก่อนที่จะหล่อ เซตก่อนที่จะหล่อขึ้นรูปนะครับหน้าตามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพามาดูเด้อนะครับผม รับรองอย่างนี้เลยนะครับต่อไปอนาคตนะครับปลูกบ้านนะครับสามารถเดินระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับอันนี้ยื่นจดสิทธิบัตรแล้วนะครับผมอ่ามาดูกันครับ นี่ครับผมนะครับตัวนี้ก็มัดโครงเหล็กเรียบร้อยนะครับแล้วก็นู่นนะครับ เห็นขาวๆนั้นเป็นท่อนะครับผม นะครับนี่ครับ อ่า อันนี้ตีนช้างผมจะ ดัดปลอกนะครับใส่ไปหนึ่งตัวนะครับส่วนตัวนี้เป็นปลอก สองหุนนะครับผมนะครับนะครับประมาณหนึ่งคีมนะครับ นี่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 ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับผม อ่านี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ อ่า ก็ ยึดเรียบร้อยนะครับผมรอการหล่อนะครับผม นี่ครับยาวไปถึงนู่นนะครับผม ส่วนนี่นะครับเป็นจะเป็นสวิตช์ เอ่อสวิตช์ไฟนะครับผมหรือจะใส่เป็นปลั๊กก็ได้ด้านล่างนี่ก็จะเป็น ปลั๊กไฟนะครับผมนี่ครับ เป็นปลั๊กไฟนะครับไว้ติดตั้งปลั๊กไฟ ด้านบนก็ เป็นตัวสวิตช์นะครับผม หรือจะติดตั้งปลั๊กไฟก็ได้นี่ครับ มาด้านบนนะครับตัวนี้จะเป็นหัวเสา นี่ครับตัวนี้เป็นหัวเสาท่อจะยื่นออกมานะครับผมอ่าแล้วก็สามารถที่จะร้อยตัวนี้เข้าไปเลยนะครับตัวนี้จะอยู่ในระดับฝ้านะครับผมอ่าส่วนเหล็กที่ผมทำนะครับตัวนี้นะครับเป็น เอ่อ สามหุ่นเต็มหรือ อาร์ บี เก้า เอส อาร์ ยี่สิบสี่ ของทาทานะครับผม นี่ครับ ตั้งเรียบร้อยนะครับตั้งแบบเรียบร้อยนะครับรอการเท นะครับผม <laughs> ก็ไอเดียนี้นะครับคิดต่อยอดมาตอนที่ เคยทำงานอยู่กรุงเทพนะครับผมเพราะว่าการเดินระบบไฟนะครับในบ้านมันยุ่งยากเหลือเกินนะครับผม ต้องเจาะผนังกรีดผนังทั้งฝุ่นทั้งอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็ความปลอดภัยก็ไม่มีด้วยนะครับบางทีใช้ลูกหนูกรีดผนังนะมันค่อนข้างที่จะอันตรายมากนะครับผมแล้วก็ฝุ่นด้วยอะไรด้วยก็เลยเอาตัวนี้นะครับมาคิดเป็นไอเดียแล้วก็กำลังยื่นจดนะครับผมสิทธิบัตรอยู่ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับอ่าตอนนี้ก็ ทำการหล่อจำหน่ายแล้วนะครับอยู่ร้านเดียวนะครับในประเทศไทยนะครับ ร้านอุดมทรัพย์เสาปูนคอนกรีตสิทธิบัตรตามชื่อนะครับนี่เป็นสิทธิบัตรเสาที่สามารถเดินระบบไฟฟ้าได้นะครับอ่านะครับผม รอติดตามกันต่อไปนะครับผมโปรเจกต์นี้จะได้คลอด เอ่อส่งลูกค้าเรื่อยๆตอนนี้ก็ลูกค้าสั่งนะครับผม นะครับผม ลูกค้าสั่ง นี่ครับ โอ้ ผู้บ่าวมายืนโชว์ด้วย โอ้ <laughs> อ่านี่ครับเดี๋ยวอุตสาหจะทำการหล่อนะครับ พอทำการหล่อเสร็จเดี๋ยวจะให้มาดูตอนหล่อเสร็จว่าหน้าตามันเป็นยังไงเด้อนะครับ ที่จริงแล้วนู่นนะครับ ตัวนี้เป็นที่อุสตับทำทดลองนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผม นี่พี่น้องนะครับผม โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับเมื่อหล่อเสร็จนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสาระดีๆเรื่องราวดีๆนะครับแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องใครจะปลูกบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งทำได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ